ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ ตัวนี้เป็น Convoy S2 Plus นะครับ Convoy S2 Plus นะครับ ลูกค้าส่งไฟตัวไฟฉายมาโมนะ มาโมใหม่นะครับ ก็ มาโมใหม่ก็ตัวนี้นะครับ ก็ทำไฟท้ายสวิตช์เลส สวิตช์เลสลูกค้ามีมาให้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนไฟหน้าเป็นหลอด SST 40 นะครับ ค่าความสว่างอยู่ที่ 2,800 ลูเมนนะครับ ก็ โอเค ตัวนี้เป็น driver ใหม่นะครับ เป็น driver ตัว 4 โหมดนะครับ ไม่มีโหมดกระพริบ นะครับ ไม่มีโหมดกระพริบนะ มาดูแสงไฟท้ายกันนะครับ นี่นะครับ ไฟท้ายจะค่อยสลับสีไปอย่างช้าๆนะครับ สลับเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆช้าๆ ถ้าใส่ถ่านไฟฉายไว้โดยไม่เปิดไฟฉายเลย นะครับ ไฟท้ายจะ standby ไว้ได้ประมาณ 2 เดือนกว่าๆนะครับ ก็คือ 2 เดือนกว่าๆก็ต้องถอดถ่านออกมาชาร์จครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟ overload เกินไป ก็คือไม่ให้ไฟต่ำตก โหลดลงมาต่ำสุดนะครับ ประมาณ 2 เดือนถอดออกมาชาร์จครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นไฟด้วยนะ ถ้าไม่เปิดใช้งานเลยนะครับ หรือถ้าจะไม่ใช้งาน ถ้าสมมุติว่า จะตั้งวางไว้เฉย กลัวแบตไฟท้ายจะหมดทำยังไงนะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ หมุนฝาท้ายออกนิดนึง มันก็จะตัดการทำงานของไฟท้ายด้วย ตัดไฟทั้งระบบเลยนะครับ เวลาใช้งานก็ เนี่ยบิดเข้าไปติ๊กนึงก็ติดแล้ว นะครับ หรือจะใช้งานเก็บไว้ใช้งานนานๆ กลัวไฟแบตเตอรี่จะหมดนะครับ นี่แนะนำนะครับให้คลายฝาท้ายออกแบบนี้นะครับ ระบบการทำงานจะตัดไฟออกทั้งหมดนะครับ ไฟจะไม่ทำงานเลยนะครับ พอเวลาใช้งานปุ๊บก็บิดเข้ามานิดนึงพร้อมใช้งานแล้วครับ นะครับมันก็เป็นเหมือนกับคล้ายๆเป็นสวิตช์เบรกเกอร์ดีๆนี่เอง นะ ตัดการทำงานออกทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูแสงกันนะครับ ก็ตัวนี้จะมี 4 โหมด อันนี้โหมด 1 นะครับ โหมด 1 เป็น Moonlight โหมด 2 Low 3 High 4 เป็นเทอร์โบ นี่นะครับ เป็นเทอร์โบแบบนี้เลย นี่นะ ผมไม่ได้เปิดไฟนีออนนะ <laughs> ผมไม่ได้เปิดไฟนีออนนะครับ ก็อันนี้เป็นไฟฉายแนวแสงกว้าง ผมเปิดส่องขึ้นหลังคาแบบนี้ นะครับ หลังคาจากที่ผมยืนอยู่นี่ก็ประมาณ 8-9 เมตรนะครับ นี่ ประมาณ 8-9 เมตร นี่นะครับ นี่ ดุมกว้างนะครับ 1 2 3 4นะครับ เนี่ย ก็สว่างประมาณนี้นะครับ ผมไม่ค่อยมีที่รีวิวไฟฉายนะครับ ก็ได้แต่รีวิวในบ้านนะครับ ก็เลย จะไม่ค่อยเห็นผลอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าอยากเห็นผลมากๆก็นะครับ เข้าป่าอย่างเดียวเลยนะ เข้าป่าส่องเข้าในป่านะครับ จะเห็นผลอย่างชัดเจนเลย นะ โอเคครับ ก็ ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็สนใจ จะซ่อมหรือจะโมไฟฉายนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ ช่องทางการติดต่อนะครับ หรือติดต่อผ่าน Facebook ผ่าน LINE ผ่านเพจได้หมดเลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ทุกๆท่านที่คอยติดตามและรับชม นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม